ผ่านมาแล้วนะครับกับ 3 เกมในการแข่งขันชิงแชมป์ Southeast Asia เพื่อหาตั๋วไปชิงแชมป์โลกปี 2023 ครับ ทีมไทยสามารถเก็บไก่เกม 1 และเกม 2 มาครับ แต่เกม 3 นี้ก็เกือบได้เหมือนกันครับฉิวเฉียดไปนิดเดียวนะครับ ต่อไปเป็นเกมที่ 4 นะครับ ผลมันจะจบอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆไปลุ้นกันในเกมนะขอบอกว่าเกมเนี้ยทีมไทยมีโอกาสคว้าไก่สูงเลยทีเดียวครับ โอเค ไปชมกันเลยครับ
ขอบต้องแล้วมุมใกล้กับเวสแกรี่
อุ้ย
แล้วจังหวะข้ามมานี่ไง
โอ้โหแล้วเขาทิม4ครับเรากักที่ด้วยประเด็นกลายเป็นวินเทเรสโดนเก็บไปก่อนครับรวมถึงด้านบางมีล่าครับโดนน็อกดาวน์ตามไปด้วยจังหวะเข้ามา support วินเทเรสวิกฤตแล้วครับตอนนี้เฟสแคนหายไป1ครับแล้วน็อกอีกหนึ่งแล้วออนเซนจังหวะจะวิ่งถอยโดนใส่ยิงหลัง headshot น็อกไปหมดแล้วครับตอนนี้เหลือแค่มองมานคนเดียวครับ
จะโดนอีกหรือเปล่าครับ
โอ้โห
เสีย 3ครับมูฟเดียวครับ
วิกฤตครับเฟสแกนเกมนี้ครับจังหวะขยับตัวพอดีครับแล้วเป็นจังหวะ timing ที่ทางด้าน GE เขาทิ่มมาพอดีเลย
ไม่เหมือนเอาคำว่าจริงในช่วงแรกของการอยู่เมืองน้ำด้วยกันเนี่ย ไม่รู้ว่าทางฝั่งโซเฟสแคนรู้หรือเปล่าว่า GE อยู่ในเมืองนี้เหมือนกัน
เพราะว่า GE เขาเป็นคนที่ลงบริเวณรถฮอกแล้วก็ฟาร์มเมืองน้ำอยู่แล้วด้วย
แล้ว โอ้โห
นะฮะ
แล้ว ดูตรงนี้น่าจะจบครับคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหครับนอนแบบนี้เพราะรถหลังโดนยิงล้อสะบัดปล่อยแล้วมาจอดอยู่ริมทางมอแมนเรียบร้อยครับ เฟสแกนครับจบ16เต็มไม่มีแต้มคิวเลยครับเกมนี้จากการโดนดักโดยทางด้าน GE นั่นเองครับ วงอัปเดตใหม่ต่ออีกหนึ่งรอบครับคุณผู้ชมครับจากวงเข้ากลางวงที่โพชินกิวงจะเปลี่ยนไปที่ ยังเป็นโซนของโพชินกิอยู่เหมือนเดิมนะแต่ว่าเบี่ยงออกซ้ายไปเล็กน้อย
โบด
และเบียร์ซ้ำทางด้านรักซี่ครับเพื่อจะออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขับรถผ่ากลางโดนกระสุนเข้ามาขอบ้านเห็นหน่อยแล้วกันครับจังหวะดูออดายแล้วสุดท้ายวิ่งติดรถแล้วตายไปเรียบร้อยครับเฟิร์สออดายครับ
เดี๋ยวบอยไปได้แบ็กซี่มาแล้ววงออกซ้ายครับ
แล้ว โอ้บ้านโกดังที่เราเชียร์ให้อินฟินตั้งนานครับกลายเป็น
รู้อะไรไม่สู้รู้งี้ครับ
วงส่งแบบเต็มข้อคุณผู้ชมโอ้ยแล้วมุมแวมไพร์เองถ้าโดนระเบิดยัดนี่เล่นยากจัดๆเลยทั้งไฟทั้ง
ชัดเจนครับ
grenade จาก GE และโถมเข้ามาแบบนี้ใส่ได้ทางด้านโทนี่เคนน็อกดาวน์ไปอีกคนเหมือนกัน ระเบิดย้ำครับตรงนี้ย้ำทุกอย่างที่มีแล้วทิมต่อทันทีจากทางด้าน GE เกมนี้ on fire จัดๆยัดเข้ามามุมไกลสบายระเบิดและควันหายพอดีชเวฟมุมนี้ทางด้านโทนี่เคเรียบร้อยแวมไพร์ก็ไปไวเหมือนกันโดยมาเตอร์ชิเก็บชเวฟเป็นคนสุดท้ายจบ12ไปไม่มีแต้มเลยครับแวมไพร์เกมนี้
เรียบร้อยครับ โอ้ 1 2 3ไปหมดแล้วผู้ชมฮะ
ร็อกกี้ได้ทางด้านโรแกนจากอินฟินิตี้แล้วระเบิดเต็มแข้งแล้วตรงนี้ชอปเปอร์เก็บทางด้านเลนออกจากเกมกันไปแล้ว RNJ ครับไม่ชัวร์ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ
แล้วได้หนึ่งครับชิงข้างบ้านครับเจ็บจัด
เอาได้ด้วย อ๋อแล้วครู
เอาแล้วหมอบขึ้นชั้นสองอย่างนี้ครับ
แล้ว GE มาเคมครับจังหวะ timing GE วนเข้ามาอยู่บ้านเดียวกันม็อบยังตีบ้านตัวเองไม่จบครับเหลือทางด้านคูนั่นเองครับ บ้านเดียวตรงนี้3ทีมครับส่วนทางด้านฝั่งของเซอร์เซียและอินฟินิตรอล้อมอยู่ด้านนอกนะครับแต่ว่าอาจจะหมุนไปเจอกันเองเหมือนกันกันนี่เชอร์ตี้ระเบิดโดนแล้วได้ซัมเมอร์แล้วไม่กระบายลงหลุมล็อกไป2
โอ้โหมุดขึ้นมาเล่นครับแล้วดูจังหวะหมุนใส่ครับ โอ้โหแล้วขึ้นสูงครับวิ่งข้ามจากเวสเซรีนะพี่ครับ GE แม่บอกเกี่ยวจะได้ทางฝั่งตัวคูไปแล้วโลแกรมกินแล้วพวกเกมมา
อ้าวล็อบบี้แกขับรถมา
แล้วโอ้โหมาลึกครับพี่ร้อนไปหน่อยครับ
โอ้โหกลายเป็นเสิร์ฟให้ INJ ครับปาดทั้งเต็มหน้าเลยครับแต่ว่าในด้านเซอร์เซียเองตอนนี้ก็เหลือแค่ INJ คนสุดท้ายครับส่วน Infinity เหลือ2คนครับล็อบบี้น็อกดาวน์อยู่นั่นเองครับ ในเมืองก็ตีกันครับตรงนี้อินฟินย้ำเข้ามา INJ โดดลงรถไป1ทีโลแกนโดดลงรถมาแล้วปาดมามุมซ้ายเจอในด้านล็อบบี้สวนลวกกันไป INJ เจ็บหนัก INJ กับเบียร์ 11ครับแล้วเป็นเบียร์ 11
เดี๋ยวจะขัดหรือเปล่า เบียร์11 เอาให้
ยังดีครับ
โอ้โห
แม่อันดับที่4เซอร์เซียเกมนี้อินฟินอย่างที่บอกไปว่าเกมนี้ขอเล่นหน่อยแล้วกันครับต้องรีบ reset เพื่อนครับเพราะตอนนี้ในบ้านตีกันเองยับยับเลยครับ GE แล้วปาดซ้ายลูกซอง
ของมันคือโอ้สบาย
เอาเลยครับมุมหน้า
แล้วปากเป่า
โยลูกซองเหมือนกัน โอ้โห เอาเลยฮะ2-1ครับมอบกับทางด้านจีนีสิตครับใส่และสมายครับ2คนอยู่คนละมุมกันครับยังไงกันดี สมายงานกระเนตมาแล้วมุมตรงนี้อุ้ยแล้วทงออกแล้วเห็นพอดีโอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้ โหบาเตอร์สมัย16คิวผู้ชมครับ
GE เกมนี้ผู้ชมก็มาแบบบ้าคลั่ง แต่ว่าไฟสุดท้ายครับ3-2ครับ Infinity มี3คนครับ GE เหลือ2คนเท่านั้นนะจากไฟตรงนี้ครับ
ดูว่าถ้าจีกี่บทเกมนี้19คะแนน19คิวครับ
จะเยอะกว่าเฟสแคนด้วยที่ทำไว้นะ
แต่ถ้าหลบบีกี่ทีต้องมาตามนะผู้ชมครับ
เอาละครับแล้ววงบีบใส่มาต้องเปิดประตูมาเล่นด้านนอกบ้านครับจังหวะโดดออกมาอินฟินเห็นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
ถูกสโมกอย่างหนาครับ ใส่ ปิดนี้หมุนมาหลังรถครับใส่ พี่ มีกำเนิดรอแล้วดูไฟครับครับ
โอ้โหแต่ใส่ option อะไรไม่เหลือแล้วพี่ดิวยาเยอะกระเบิดอะไรไม่มีเลยครับ
อย่างเดียวที่มีอันนี้คือความคมและลูกปืนครับ
โอ้โห
แล้วดู
แกทิ้งทุกอย่างแบบของจริงอะ
บวกขึ้นครับ
เราปีมุมสวยครับจังหวะกระโดดเข้ามาแล้ว3จอที่ภูมิใจคุณผู้ชม
ขออนุญาตดูจอบนเป็นหลักครับผู้ชมครับแล้วดูมีเนตครับคัดลูกนี้มาหลังรถแล้วให้ครึ่งหลอดเม็ดแรก
ใส่หน้าโยกครับ
ตัวการเทศบาลยังไม่ออกจากบ้านครับ
ยังไงดีฮะ ใส่ชิดหลังหินล็อบบี้ง้างระเบิดต่อและเตรียมป่ายำที่มุมเดิมครับใส่เพียงแค่แบนเดจเท่านั้นแล้วครับ
บาเตอร์สมายจะมามุมเดินแล้วไฟไล่ไม่ถึงครับ
กลายเป็นว่าตกหน้าก้อนหินแทนนะครับ
แล้วโบกกันไฟได้หนึ่งครับสายกระบอก แล้วเราจะเรียบร้อย
The
ดีอินฟินิตี้
Infinity
มาแล้วดิ
โอ้วันนี้ 4เกมครับเป็นไทยไป3เกมแล้วพี่ดิวที่กินไก่
ทีมไทยเขามาแล้วดิ ต้องครับ
วันนี้ของจริงฮะ Thailand Day ครับ แบ่งกันไปแวมไพร์1เกมเฟสแคน1เกมอินฟินอีก1เกมเกมนี้ในเกมที่4ครับ Winner Winner Chicken Dinner ครับรอบ final วันแรก Infinity เกม4ขอไก่ไปแล้วครับ
แม่แล้วเหมือนมีแฟนๆไปเชียร์จนครับ Infinity ครับ แม่แบบเต้นท่าโอเปฟอสโชว์นิดนึงผู้ชมครับ โอ้โหนี่ครับ โลแกนครับนิวจีนนั่นเอง
โอ้โห1 kill 307 damage ครับจ่ายไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับเกมนี้ Infinity นะครับนี่ฮะมาตามนัดครับทางด้านฝั่งตัว GE ครับ22คะแนน16 E ริมครับนะอันดับที่2นั่นเองครับเมื่อกี้ครับไม่ได้กินไก่ก็จริงแต่คะแนนเยอะกว่านะอินฟินที่กินไก่ไปด้วยทางด้านฝั่งของแต้ม kill เลยครับ มาส่วนอินฟินเองเกมนี้17คะแนนกินไก่มาด้วย7 kill นะครับอันดับ3เป็นมอฟครับมอฟเนี่ยเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของตัวของบ้านโกดังอยู่มานานมากจนเพย์บุ๊กมาตีเขาแล้วก็กลายเป็นว่าทางด้านม็อบชนะเพย์บุ๊กแล้วก็ GE ตีทางด้านม็อบคืนนะเป็นมือที่3ไป
ต้องครับ
นะครับเลยมีแต้ม kill ติดไม้ติดมือมาถึง7 kill เหมือนกัน12คะแนนครับเซอร์เซียอันดับที่4 9คะแนนอันดับ5เป็นกิ๊กแฟมครับ6คะแนนครับ
ใช่ครับ
ตั้งแต่ช็อตดักเฟสแคนไหลมาหลังหินแวมไพร์นะฮะ
ต้องครับแล้ว ดูครับมาแล้วฮะ
โอ้โห
โอ้แค่เกมเดียวจากอันดับที่12ครับ มาอยู่อันดับ5ผู้ชมครับแล้วดู
จะ คุณดู top 5เด้
หลักหน่วยหมดแล้ว
เป็นไง top 5แล้วดูธง
เราตัดจบเลยไหม
ตบเลย
ชมครับขอบคุณมากกับการรับชมมาตลอด3 สัปดาห์ตรงนี้นะครับเราก็ได้ทีมที่เข้าไปเล่นแล้วอ๋อ
<laughs> ยัง
เอ้า มันจะไปหมดนี่ไง
โอ้โหติด curve นะตรงนี้นะ
แล้วเรา5ทีมนี้พ่วงจีไปด้วยนะ